สวัสดีครับ ครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแยกกล้ากระท่อมนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆ ตั้งแต่ใช้วัสดุ ในการแยกกล้ากระท่อมนะครับ ไปจนถึงวิธีการ แยกกล้ากระท่อม แล้วก็วิธีการเก็บรักษาวิธีการรดน้ำ แบบช้าๆชัดๆนะครับ เพราะว่าหลายๆคลิปก็ไม่ได้ทำ รายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับวิธีการ เพาะต้นกระท่อมหรือว่าการแยกกล้าการ วิธีต่างๆที่ นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมสำหรับคลิปนี้ตอนนี้นะครับ ก็จะอธิบายขั้นตอนแบบละเอียดตั้งแต่แรกเริ่ม การย้ายกล้ากระท่อมเลยครับผมว่าใช้วิธีการแบบไหนอย่างไรครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกัน นะครับ สำหรับถาดหลุมที่ใช้นะครับ ก็จะใช้ 100 กับ 4 หลุมครับผม เพื่อความสะดวกและก็ในอนาคตนะครับ ก็จะเป็นถาดหลุมที่ไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่จนเกินไป ซึ่งต้นกระท่อมก็สามารถโตอยู่ในถาดหลุมได้ เป็นระยะเวลายาวนานครับผมก่อนที่เพื่อนๆจะเอาออกจากถาดหลุมนะครับ แล้วก็ย้ายลงใส่ในถุงเพาะชำ ซึ่งถ้าถาดเล็กเกินไปนะครับ ก็ต้นกล้าก็จะเกิดรากขดครับผม ถาดใหญ่เกินไปก็จะเปลืองวัสดุ เพราะว่าวัสดุที่ใช้ส่วนตัวจะใช้เป็นพีทมอส 100% นะครับ ซึ่งซื้อยกกระสอบมา ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนและก็ค่าใช้จ่ายให้เพื่อนๆได้เยอะดีกว่าเราแบ่งซื้อมาทีละ 4-5 กิโลครับผม วิธีการก็ไม่มีอะไรยากนะครับ แค่ใส่พีทมอสแล้วก็เกลี่ยให้เสมอใช้มือกดเบาๆครับผม สำหรับพีทมอสตัวนี้นะครับที่ใช้ก็จะเป็นวัสดุแบบเพาะนะครับ จะไม่ใช้วัสดุแบบปลูก จะเป็นสีดำ ซึ่งจะสามารถ เก็บน้ำได้ดีกว่าครับผม ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องรดน้ำวันละหลายๆครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะครับ ใช้วิธีการพรมน้ำหรือว่ารดน้ำเป็นละอองนะครับ ให้ทั่ว เพื่อความสะดวกนะครับในการแยกกล้ากระท่อม ส่วนวิธีการแยกกล้ากระท่อมนะครับ เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรา รับชมได้ครับผมในตอนต่อไป ในคลิปเดียวนะครับ จบในคลิปเดียวไม่ต้อง ดูหลายๆครั้งหรือว่าหลายๆรอบครับผม ให้เป็นการเสียเวลาครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาดูมือแยกต้นกล้ากระท่อมนะครับ ซึ่งใช้ แหนบนะครับผมในการแยก เร็วมาก ซึ่งตัวผมเองก็ ไม่มีความสามารถที่จะแยกได้เร็วขนาดนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ก็การแยกกล้ากระท่อมนะครับ สามารถทำได้ง่ายมากเมื่อเราใช้แหนบแล้วก็วัสดุ เพาะนะครับเป็นพีซมอสครับผม เดี๋ยวผมให้ดูการถอนแบบชัดๆครับผม แล้วก็วิธีการแยกนะครับ ปักลงไป เรียกว่ามือกล้องก็ถ่ายแทบไม่ทันครับผม มาดูวิธีการถอนอีกครั้งนะครับ เสร็จแล้ว โอเคครับ ซึ่งบริเวณในแปลงนี้นะครับ หรือว่าในโรงควบแน่นเพาะชำนี้นะครับ ก็เป็นฝีมือของเขานะครับ เรียกว่าผมแยกได้สัก10ถาดได้มั้งครับ แยกเร็วมากเรียบร้อยครับผม เสร็จภายใน1ถาดครับผมก็โอเคครับก็ขอบคุณมากในการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับในการแยกกล้ากระท่อมนะครับวัสดุที่ใช้นะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆใช้พีทมอสในการเพาะแล้วก็ในการแยกถาดบ่มนะครับก็ใช้พีทมอสเช่นกัน แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็อย่าลืม เพื่อนๆถามมาหลายครั้งนะครับว่าผมรดน้ำยังไงนะครับนี่นะครับวิธีการรดน้ำ ไม่ว่าก่อนแยกหรือว่าหลังแยกหรือว่าหลังจากแยกเสร็จนะครับ การรดน้ำถ้าอยู่ในโรงควบแน่นแบบนี้นะครับก็ใช้วิธีการรดน้ำแค่วันละครั้งเป็นอันใช้ได้ครับผม ดูนะครับกล้ากระท่อมที่แยก ถังน้ำครับผมที่ใช้ในการแยก ตัว เครื่องพ่นยา ลักษณะโรงเพาะชำครับ ลักษณะกล้ากระท่อมที่ ผ่านการแยกนะครับอายุประมาณ1อาทิตย์ครับผมไม่น่าจะเกิน2อาทิตย์ ในชุดแรกก็ เริ่มโตมากแล้วครับ ต้นโตมาก ก็โอเคครับขอบคุณมากในการรับชมครับผมครับสวัสดีครับ